สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นกด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะก็สวัสดีช่วงดึกๆนะคะ นกมีข่าวล่าสุดนะคะ มาแจ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมกันนะคะ ยังไงก็คิดวิเคราะห์กันด้วยนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เกิดผลแก้วเกิดออกมาโพสต์อย่างชัดเจนแล้วว่า เมื่อวานมีนักข่าวโทรมาสอบถามว่าผมรับเป็นทนายความให้คุณสาวิตรีหรือว่าแม่น้องชมพู่จริงหรือเปล่า ทนายเกิดผลตอบว่าเปล่าครับ มีคนสอบถามและขอให้ไปช่วยเป็นทนายให้แม่น้องชมพู่จริงครับ แต่ไม่ใช่แม่น้องชมพู่ขอมานะครับ ซึ่งผมได้อธิบายไปแล้วว่าผมไม่สามารถรับเป็นทนายความให้แม่น้องชมพู่ได้ และไม่เกี่ยวกับรูปคดีว่ายากหรือง่าย แต่มันมีเหตุผลในเรื่องความรู้สึกและจริยธรรม ไม่ถึงขั้นมารยาททนายความ เพราะแม้ผมจะไม่เคยเป็นทนายให้ลุงพลในคดีใดๆก็ตาม ซึ่งการจะรับเป็นทนายให้แม่น้องชมพู่ก็ไม่ขัดมารยาททนายความ แต่ส่วนหนึ่งผมมีความใกล้ชิดและผูกพันกับบุคคลสองคนคือทนายตั้มและลุงพล ในเรื่องคดีผมเชื่อว่าทนายทุกคนเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของตนเอง เพราะทนายส่วนใหญ่เป็นเพื่อนกันเหมือนนักมวย บนเวทีเราจะสู้กันสุดความสามารถจนกว่าจะแพ้หรือชนะ หรือกรรมการจับเสมอ นอกเวทีเราก็คือเพื่อนกัน เรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ทนายทุกคนแยกแยะได้ แต่ชาวบ้านและตัวความอาจจะไม่มั่นใจ ไม่วางใจ คลางแคลงใจ ในความสัมพันธ์ของทนายความ มันจะทำให้ทุกฝ่ายอึดอัดลำบากใจ นอกจากนั้นผมเองก็ยังได้รู้จักพูดคุยกับลุงพลในระยะหนึ่ง แม้ไม่เคยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคดี แต่ในฐานะทนายความ ก็ต้องทบทวนและพิจารณาให้หนักๆในการวางตัว และรับเป็นทนายความให้คู่กรณีของคนที่เราคุ้นเคยกัน ภาพที่ออกมาสายตาและความรู้สึกของตัวความจะมองเราอย่างไร ทั้งหมดเป็นเหตุผลส่วนตัวครับ และขอให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย ขอให้ความจริงประจักษ์โดยเร็ววันครับ ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์ของทนายเกิดผลได้เผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า รบกวนสอบถามครับสำหรับหลักฐานตำรวจทำแล้วให้อัยการส่งฟ้องทางโจทก์จะจ้างทนายเพิ่มเพื่ออะไรถัดมานะครับบอกว่า ผมขอถามท่านทนายแบบไม่รู้เรื่องจริงๆว่าทำไมแม่น้องชมพู่เขาต้องใช้ทนายความด้วยครับคือเขาต้องใช้เพราะอะไรงงมากขอคำตอบแบบง่ายๆให้ผมเข้าใจทีเถอะถัดมานะครับบอกว่าท่านทนายน่านับถือวางตัวเป็นกลางดีมากผิดถูกให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน มีคนเสนอตัวเป็นทนายให้แม่น้องเยอะถัดมานะครับบอกว่าด้วยความเคารพในการตัดสินใจของท่านขอแสดงความนับถือจากใจครับผม ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเคลื่อนไหวแล้วผ่านทางเพจ Facebook ที่ชื่อว่าสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนซึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความ โดยมีข้อความว่า มาตรฐานการนำเสนอข่าวทีวีดังอย่างอมรินทร์ทีวีให้สัมภาษณ์อย่างพาดหัวข่าวอีกอย่าง ซึ่งสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับทางอมรินทร์ทีวีนั้นได้โพสต์ข่าวที่มีหัวข้อดังนี้ หลักฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จับผิดคนร้าย พรทิพย์และหมอการันตีซินโคตรอนช่วยคดีชมพู่ได้จริงลุงพล ไม่โต้รอแจงชั้นศาล ด้วยเนื้อหานะครับในข่าวจะมีข้อความประมาณนี้ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีสอบถามหมอพรทิพย์เปิดเผยว่าตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือไม่บอกว่า ระอากับข่าวช่องนี้จริงๆความจริงน่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบได้แล้วนะคะถัดมานะครับบอกว่าเป็นอย่างนี้มานานแล้วผู้อ่านสามสิบสี่อ่านข่าวไม่หมดบิดเบือนใส่ไข่ตลอดเปิดเจอต้องรีบเปลี่ยนช่องนี้ถัดมานะครับบอกว่าฟังหมอพรทิพย์พูดจนจบจากที่ท่านทนายแชร์ไปไกลมากจริงๆค่ะพาดหัวคนละเรื่องแต่ไม่แปลกใจค่ะเขาเป็นแบบนี้มานานแล้วค่ะตอนนี้ ความเชื่อถือไม่เหลือแล้ว ความคืบหน้าล่าสุด มารู้จักลุงพลเปิดประวัติคนดังชะตาพลิกชั่วข้ามคืนจากคนธรรมดาสู่ยูทูบเบอร์หลายแสนคนติดตาม ยังเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ถูกพูดถึงกันทั่วประเทศสำหรับลุงพลหรือนายชัยพลวิภาผู้โด่งดังจากคดีน้องชมพู่โดยลุงพลนั้นมีศักดิ์เป็นลุงของน้องชมพู่ในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับประวัติของลุงพล ว่าก่อนหน้านี้มาจะถึงปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง ลุงพลหรือชัยพลวิภาเกิดวันอังคารที่สิบเจ็ดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าอายุสี่สิบห้าปี บิดาชื่อ นายผ่องวิภา มารดาชื่อ นางพาวิภา เป็นลูกคนที่ห้าของครอบครัว มีภรรยาคือป้าแตน โดยมีบุตรชายสองคน เดิมทีก่อนหน้านี้ลุงพลมีอาชีพทำไร่ทำนา อยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร ที่หมู่บ้านกกอก ซึ่งก่อนหน้านี้ สมัยเป็นหนุ่ม ลุงพลเคยประกอบธุรกิจขายตรง อาหารเสริมต่างๆ จึงทำให้มีความสามารถทางด้านการพูด โน้มน้าวคนได้ ต่อมาลุงพลก็ได้เป็นผู้ที่ถูกพูดถึงทางโลกโซเชียลในช่วงข้ามคืน หลังจากเกิดเหตุการณ์ตายปริศนาของคดีน้องชมพู่ เนื่องจากลุงพลตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีการตายของน้องชมพู่ ซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายในโลกโซเชียล ที่มีทั้งด้านที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย จนกลายเป็นที่รู้จักของคนเกือบทั้งประเทศ ซึ่งทั้งนี้ก็มีเหล่าคนดังหลายคนได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และทำให้เกิดเป็นที่รู้จักของคนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหมอปลา มือปราบสัมภเวสี ปิ๋มซีโฟ อุ๊บวิริยะ โดยต่อมาลุงพลก็ได้ถูกเชิญไปออกสื่อต่างๆ อีกทั้งยังได้กลายเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าหลายๆตัว จนรับงานรีวิว เดินแบบ ถ่ายแบบ ออกงานอีเวนต์ต่างๆ จนมีแฟนคลับมากมาย รวมถึงได้ร่วมงานกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างจินตลาภูลลาภ กับการร่วมงานร้องเพลงคู่กัน เล่น เอ็ม วี เพลงเต่างอย ให้กระแสของลุงพลดังเป็นพลุแตก ต่อมาลุงพลก็ได้เปิดช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามมากหลายแสนคน โดยใช้ชื่อช่องว่าลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ นอกจากลุงพลก็มีสื่อช่องอื่นๆ ที่มาตามติดทำคลิปตามอัปเดตชีวิตประจำวันของลุงพลใน YouTube หลายช่องเลยทีเดียว
ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากแฟนคลับลุงพลนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ